โอเคขั้นตอนแรกก็เปิดฝากระโปรงขึ้นมาก่อน
เดี๋ยวก่อนสิอธิบายก่อนสิวันนี้จะมาสอนทำอะไร
วันนี้เราจะมา เติมน้ำกลั่นนะครับสอนวิธีการ เปิดแบตเตอรี่แล้วก็เติมน้ำกลั่นใส่เข้าไปในแบตเตอรี่ชนิด แบบเปียกนะครับ ขั้นตอนแรกเปิดฝากระโปรงขึ้นมาแล้วก็ใช้เหล็กค้ำ นะครับค้ำช่องนี้
อ๋ออย่างนั้น
โอเค โอเคไหมครับ
แล้วมันอยู่ตรงไหนน้ำกัน
จากนั้นเนี่ย ก็ดูตรงแบตเตอรี่ จุกนี้เปิดเอาไว้ให้หมด หมุนซ้าย ทุกจุก ก็ตั้งไว้อย่างนี้ มันยุบไปไหนละ เปิดตั้งไว้ที่เดิม ตั้งไว้ที่เดิม ไม่หมด
เออรู้ได้ไงว่ามันแห้งถึงระดับไหนอะ
เนี่ย จริงๆยังไม่ค่อยแห้งเท่าไหร่อันนี้
นี่ขีดนี้คือถ้าเราเห็นว่ามันอยู่ขีด
ใช่ใช่ใช่
นี้คือต่ำคือเติมให้ถึงขีดนี้
สูง
แล้วเราดูตรงไหนอะดูตรงนี้เห็นเหรอ
ดูไม่ค่อยเห็นหรอกอันเนี้ย
ต้องดูข้างใน ต้องส่องเข้าไปในรูตรงนี้
ใช่ โอเคไหม ยังสูงอยู่นะเนี่ย เติมก็หยอดลงไปง่ายๆเลยหยอดให้มันเท่าๆกัน
เอาน้ำธรรมดาเติมได้ไหม
ไม่ได้ มันจะ ไม่ น้ำไฟฟ้า
น้ำกลั่นซื้อได้ที่ไหน
ที่ปั๊มครับ มีเกือบทุกปั๊ม
ตรงไหนตรงที่เติมน้ำมันเหรอ
ปั๊ มปตท. ปั๊มปตท.ที่เติมน้ำมัน รูนี้ยุบไปเยอะฮะ โอเค แล้วก็ปิด ที่เดิม แค่พอแน่นไม่ต้องแน่นมาก แล้วเดี๋ยวก็ต้องแกะ เรียบร้อย เป็นอันเสร็จเรียบร้อย